ชาติปีนี้นะคะ 12 สิงหาใช่ไหมคุณลูกค้าขาแต่ไม่แน่ใจว่างานจัดวันที่เท่าไหร่เนาะยังไงก็ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับคุณพี่สัตย์สีมาด้วยนะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย หรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ อยากมีชุดสวยๆนะคะ คุณลูกค้าขาอยากมีชุดไทยสวยๆชุดผ้าไทยสีฟ้าราชินี ชุดผ้าไทยสีฟ้าราชินีพระพันปีหลวง ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลย เหมือนคุณพี่สัตย์สีมานี่แหละค่ะ คุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณมากๆเลย คุณพี่สัตย์สีมาอยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับผ้าไปเรียบร้อยแล้วกำลังไปให้ช่างตัดอยู่ขอบพระคุณนะคะ คุณพี่จ๋าสบายก็ไม่ต้องกังวลเลย คุณลูกค้าจะรอบเอวเท่าไหร่จะตัดผ้าถุงจะตัดกระโปรงทรงไหน คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลในเรื่องของผ้าที่จะเหลือมาทำสบายเลย เพราะว่าสบายใช้ผ้าเยอะนะ สบายใช้ผ้าเยอะนะ คุณลูกค้าขาผ้าหนึ่งผืนแบบเนี้ยผ้าหนึ่งผืนนะทำสบายได้แค่ 5 ชิ้นเองนะทำสบายออกมาได้แค่ 5 ชิ้นเองนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าขารุ่นนี้จะเป็นลายขอ ที่คุณพี่สัตย์สีมาเลือกซื้อเลือกช็อปจะเป็นผ้าไทยมัดหมี่ลายขอสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบอันนี้ขอบอกก่อนว่าผืนนี้จะเป็นลายขอคลาสสิกเป็นลายขอที่สวยสำหรับนุ่มนุ่มชอบลายนี้สำหรับนุ่มนะคะนุ่มชอบลายนี้นุ่มชอบลายขอลายขอคลาสสิกนะคะ คุณลูกค้าจ๋าใส่ได้ไม่เบื่อนะคะ แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้น เรามีหลากหลายเฉดสี แต่วันนี้คุณพี่นะคะ ให้โจทย์ให้ตีมมาจะเป็นสีฟ้าราชินีนะคะ ซึ่งร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรามีหลากหลายเฉดสีนะสำหรับผ้าไทยลายขอผ้าตัดชุดคุณลูกค้าขาเรามีหลากหลายเฉดสี ลายขอมีหลายสีมากๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยไว้ด้วย เดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมเพิ่มเติมกับผ้าตัดชุดสีอื่นๆ กับผ้าตัดชุดสีอื่นๆนะคะ คุณลูกค้านะ เรามีหลากหลายเฉดสีไม่ได้มีแค่สีฟ้านะ มีหลายสีมีชมพูมีม่วงก็มีมีดำมีกรมก็มีค่ะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเตรียม CF Capture หน้าจอได้เลย วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่สัตย์สีมาจากคุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แถมสบายไปให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ถ้าคุณลูกค้าชอบเหมือนคุณพี่สัตย์สีมาบอกว่ารับผ้าตัดชุดลายขอพร้อมสบายเลยคุณลูกค้าค่ะ1,290 บาทจ้า